สวัสดีครับ ผมช่างน็อต วัดเกาะนะครับ วันนี้มาส่งงานปืนลูกค้าอีก 4 ลำครับ วันนี้ กับประดู่แดง 3 ลำนะครับ แล้วก็รางชิงชัน ท้ายมะเกลือนะครับ อันนี้กำคอครับผม มาส่งงานอีก 4 ลำครับวันนี้ เดี๋ยววันนี้วิ่งจัดส่งให้นะครับ ลูกค้า มี 4 ลำเลยนะครับ วันนี้งานสวยๆครับ ประดู่แดงครับผม ของเราเป็นไกล็อกบนหมดนะครับ ไกเซฟออโต้ อันนี้ช่วงชัก 70 และก็ 75 แล้วก็มีปีก 50 ด้วยนะครับ ตัวท่อเรามีแถมด้วยนะครับ แถมติดลีดทุกกระบอกครับผม ไกจะเป็นล็อกบนหมดครับ ถนัดซ้ายถนัดขวาลูกค้าสนใจสั่งได้เลยนะครับ มาส่งงานอีก 4 ลำครับวันนี้ ค่ายเล็กเด็กทำครับผม ช่างน็อต วัดเกาะ ลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อเบอร์ที่ 092 ครับ 802 ครับผม 8954 ครับผม ช่างน็อตครับ วันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ